นี่มันอะไรกันฮะมาเกาะแขนเกาะขากันอะไรอย่างนี้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ไปหาผู้ชายคนอื่นที่เขายังโสดอยู่ ฮะมาแย่งผัวเขาทำไม ฉันพูดน่ะทำไมไม่รู้จักพูดอะไรบ้างฮะเป็นใบ้หรือยังไง
ใช่เขาเป็นใบ้ ไปคุณไปกันหรือยัง
เอาทำไมใส่เสื้อผ้าอย่างนี้อ่ะไม่แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยอุตส่าห์ไปเที่ยวทั้งทีไปเปลี่ยนไป
ใส่อย่างนี้ก็ดีแล้วใส่สบายจะตายอย่างเงี้ย
ไปเปลี่ยนเถอะ ไป
คุณจะเอาสีไหนตัวไหนก็บอกเลยปะ เสียเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีกคุณบอกมาเลยดีกว่า
คุณก็ดูสิใส่แล้วคุณก็ส่องกระจกดูสิว่าตัวไหนใส่แล้วดูดีอ่ะ
คุณไปเลือกเถอะเดี๋ยวผมเลือกอ่ะเดี๋ยวคุณไม่พอใจอีก ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไม่ได้ไปไหนกันพอดีอ่ะ
เอ๊ะนี่คุณ ก็คิดสิ ใส่แล้วส่องกระจกดูว่าใส่แล้วมันเหมาะสมกันหรือเปล่า
เออ
นี่ แล้วก็ใส่ให้มันเข้าสีกันด้วยล่ะไม่ใช่เสื้อสีหนึ่งกางเกงสีหนึ่ง คุณได้ยินไหมเนี่ย แล้วคุณจะปิดประตูเสียงดังทำไม ปิดเบาๆก็ได้ แค่นี้ เสร็จหรือยังเนี่ย วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กินอะไรก็ว่ามา
เดี๋ยวไปคุยกันในรถกันแล้วกันไป
เออ
ช้า ขับรถให้มันระวังระวังหน่อยสิ10 ล้อ10 ล้อจะไปใกล้มันทำไมคุณ
เฮ้ย ทำไมคุณพูดมากอย่างเงี้ยเนี่ยฮะผมขับรถผมจะมีสมาธิได้ยังไงอ่ะ คุณมาขับเองไหม
นี่คุณประชดฉันเหรอคุณก็รู้ว่าฉันขับรถไม่เป็น
คุณขับรถไม่เป็นอ่ะ แล้วคุณจะมาสอนคนขับรถเป็นได้ไง
ก็คุณทำไมไม่ขับให้มันระวังกว่านี้ล่ะ ครั้งที่แล้วคุณก็ไปชนครั้งหนึ่งละ
ก็ผมไม่มีสมาธิไง คุณพูดมากอยู่ได้อ่ะ คนขับรถอ่ะ
ก็ฉันก็เป็นห่วงไง
ก็คนขับรถมันต้องมีสมาธิสิ คุณพูดอย่างเงี้ยตลอดทางแล้วผมจะมีสมาธิในการขับรถได้ไง
เออฉันไม่พูดก็ได้ แล้วคุณจะไปจี้ตูดเขาทำไมเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ยฮะ
10 ล้อจอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันหน้าปั๊มนะเนี่ยคุณจะไปจอดทำไมตรงนี้เนี่ยแล้วคุณจอดรถทำไมเนี่ย ฮะ
คุณเก่งนะใช่ไหม คุณขับเองเลยดีกว่าปะ
นี่ฉันขับรถไม่เป็นคุณก็รู้อยู่ ฮะ แล้วคุณจะมาให้ฉันขับไปได้ยังไง
คุณขับไม่เป็นอ่ะแล้วคุณจะมาสอนคนขับรถเป็นอย่างผมได้ไง
ฉันไม่ได้สอนสักหน่อย คุณขับรถไม่ระวังจริงๆนี่
เสียอารมณ์หมด ไม่โกงไม่กินแล้วเนี่ยกลับดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน คิดว่าฉันอยากจะไปเหรอ นี่มันอะไรกันฮะมาเกาะแขนเกาะขากันอะไรอย่างนี้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิอะไรอ่ะฮะใจเย็น
คุณทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฮะ ฉันดีกับคุณทุกอย่างทำงานบ้านดูแลลูกดูแลคุณทุกอย่างฉันผิดตรงไหนฉันขาดตกบกพร่องตรงไหนคุณบอกฉันมาสิทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้ อ๋อ นี่ใช่ไหม ที่พักหลังๆอ่ะ คุณน่ะเปลี่ยนไป คุณมีอีนางนี่ใช่ไหมฮะ คุณบอกว่าฉันพูดมาก เพราะคุณมีมันไงทำให้คุณเปลี่ยนไปอ่ะ นี่นะ ถ้าไอ้เจ้าเดย์มันไม่โทรบอกฉันน่ะว่าคุณพาอีนางนี่มาที่นี่อ่ะฉันก็คงไปอีโง่อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงฮะ แกหน้าตาก็ดีอ่ะฮะ ทำไมไม่ไปหาผู้ชายคนอื่นที่เขายังโสดอยู่ ฮะมาแย่งผัวเขาทำไม
เฮ้ย
รู้อยู่แล้วว่าเขามีเมียอยู่แล้วเนี่ย พ่อแม่รู้หรือเปล่า ฉันพูดน่ะทำไมไม่รู้จักพูดอะไรบ้างฮะเป็นใบ้หรือยังไง
ใช่เขาเป็นใบ้
นี่ คุณจะมีเมียน้อยทั้งทีอ่ะทำไมไม่รู้จักหาให้ดีกว่าฉันฮะ
ใช่ ผมอยากได้เมียเป็นใบ้อ่ะ ผมอยากอยู่อย่างสงบอ่ะ ผมอยู่กับคุณอ่ะผมไม่เคยได้แสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรเลยอ่ะ ต้องฟังคุณบ่นบ่นบ่นทุกวันอ่ะคุณรู้ไหมผมทำงานเหนื่อยๆมาแทนที่ผมจะได้พักอ่ะ ผมไม่ต้องฟังคุณบ่นบ่นบ่นอ่ะแล้วผมจะมีความสุขได้ไงฮะ เข้าใจผมบ้างไหม
ก็ที่ฉันบ่นน่ะ ก็ฉันเป็นห่วงคุณไง ฉันอยากดูแลคุณไง ฉันอยากจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุดสำหรับชีวิตคุณน่ะ ก็เพราะฉันรักคุณไงฉันถึงทำแบบนี้อ่ะแล้วฉันผิดด้วยเหรอ ฉันผิดตรงไหน ที่ฉันทำเพื่อคุณทุกอย่างเนี่ย คุณเคยเห็นฉันไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นไหม คุณเคยเห็นฉันไปพูดกับคนอื่นแบบนี้ไหม ฉันก็ไม่เคย แล้วดูคุณทำกับฉันสิ คุณตอบแทนฉันอย่างนี้เหรอ
ผมขอโทษนะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ฟังผมก่อนนะผมอธิบายให้ ฟังผมก่อนนะ ผมขอโทษ คือ
พี่วีครับเรียกผมหรืออะไรหรือเปล่าครับ
นี่เดแกมาก็ดีแล้ว ในฐานะที่แก เป็นน้องเมียของพี่อ่ะ แกมีวิธีไหนบ้างนะให้พี่สาวแก หยุดพูดมากสักทีอ่ะ ทุกวันนี้ พี่ปวดหัวไปหมดเลยอ่ะ นี่แกดูนี่สิเนี่ย พี่สาวแกโทรหาเลขา บอกเปลี่ยนเมนูอาหารงานเลี้ยงของบริษัทหมดเลยอ่ะ ทุกวันนี้ พี่แก แทบเป็นผู้บริหารแทนพี่อยู่แล้วนะแกรู้ไหม
พี่วีพี่ ผมว่า พี่นีเขารักพี่จะตายพี่ ที่เขาทำไปอ่ะเขาก็เป็นห่วงพี่แหละพี่
แล้วเมียแกรักแกไหม
อืมรักพี่เขาก็ดูแลผมทุกอย่างเลยครับ
แล้วเมียแกพูดมากอย่างนี้ไหมล่ะ เหมือนพี่สาวแก
โอ้โห อืมไม่หรอกพี่แฟนผมเป็นคนเงียบๆครับ
นั่นไงเห็นไหมคนเรารักกันอ่ะไม่จำเป็นต้องพูดมากจู้จี้จุกจิกอย่างนี้ก็ได้
อืมผมเข้าใจพี่ พี่ก็ทำเป็นเอาหูทวนลมไม่ต้องฟังก็ได้พี่
พี่เคยลองแล้ว พี่สาวแกโวยวายอ่ะ บอกว่าพี่อ่ะหูหนวกหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม เกินไปจริงๆนะพี่
นั่นน่ะสิ
ผมว่านะพี่ ผมมีแผน เอางี้พี่ พี่ครับพี่ ที่เราคุยกันเมื่อวานนะพี่ เนี่ยผมนัดเข้ามาแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ว่ามันจะดีเหรอ พี่สาวเราไปทำร้ายเขานะสิ
อืมไม่ต้องห่วงครับพี่สาวผมอ่ะปากร้ายแต่ใจดีไม่กล้าทำร้ายใครหรอกพี่
ตามนั้นกันแล้วกัน
เนี่ยเดี๋ยวน้องเขาก็จะมาแล้วพี่ อ่ะพอดีเลย เข้ามาเลยครับ อ่ะเชิญนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน เนี่ยพี่น้องเบนพี่
อ๋อสวัสดีครับ
ตกลงกันไว้แล้วที่ราคา1,000 บาทพี่
อ่ะโอเคพี่เตรียมไว้ให้ละ อ่ะ1,000 บาทนะ
ยังไงอะพี่ ทำตามแผนผมอะ รับรองได้ผลชัวร์
อืม
โหลพี่นีพี่ เรื่องด่วนเลยพี่
น้องพี่ขอโทษนะ
พี่นีพี่
เด
มัน เป็นแผนของผมเองพี่ ต่อไปเนี้ย พี่ก็เบาๆลงบ้างนะพี่ เรื่องที่ทำงานอ่ะพี่ก็อย่าไปจู้จี้พี่บีเขามาก เขาจะอายลูกน้องเขาเปล่าๆพี่
น้อง พี่รู้นะว่าน้องรักพี่อ่ะ ว่าน้องดูแลพี่ดีมาโดยตลอดอ่ะ แต่ชีวิตคนเราอ่ะอย่าให้มันเคร่งเครียดอะไรไปมากเกินไปสิน้องนะ ผ่อนคลายบ้าง ชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นนะ อะไรที่มีความสุขก็ทำไปนะ เชื่อพี่เถอะ
ฉันขอโทษนะพี่นะ
อะไรน้อง
เข้าใจกันแล้วก็ดีครับ ไปเบน เสร็จงานแล้วเดี๋ยวพี่พากลับไป
ขอบคุณมากนะน้องเบน
ขอโทษนะ
พี่พาไปทานอะไรอร่อยๆนะ